คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเชิญผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีโดรน มาร่วมคอร์สอบรมระยะสั้น การใช้งานโดรนพื้นฐาน และสอบใบอนุญาตผู้บังคับโดรน เรียนรู้และสอบใบอนุญาตโดรนได้ในเวลาเพียง 2 วัน ตั้งแต่ทฤษฎีพื้นฐาน การใช้งานแอปพลิเคชัน การประมวลผลภาพ ไปจนถึงภาคปฏิบัติการบินจริง และสอบใบอนุญาตจากกรมการบินพลเรือน วิทยากรโดย รองศาสตราจารย์ดร.ระวี หานเผชิญ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยโทอัชมาฤกษ์ กำหนดการอบรมวันที่ 12-13 กรกฎาคม 2568 ณ อาคารอเนกประสงค์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รับสมัครเพียง 35 คนเท่านั้น ค่าลงทะเบียนเพียง 2,499 บาท สามารถเบิกจ่ายจากต้นสังกัดได้ ปิดรับสมัครวันที่ 10 กรกฎาคม รีบสมัครที่ kku.world/drone หรือติดต่อสอบถามได้ที่ 083-151-5454 อย่าพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ มาร่วมก้าวสู่อนาคตเทคโนโลยีโดรนไปพร้อมกัน